ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภเข้าสู่ช่องพลังไพ่กับสุนะคะ วันนี้สุจะมาดูดวงการงานการเงินนะคะ จะมาเปิดไพ่เนาะ ดูดวงการงานการเงินให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ท่านก็ดูได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมเนาะ เพราะไพ่มันจะมีผลประมาณเดือนนึงเนาะ สุเปิดไพ่แบบสุ่มเนาะ ตอนนี้เราดูไพ่กันแบบ random รวมนะให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดังนั้นอาจจะไม่ตรงกับทุกคนเนาะ เอิ่ม ถ้าตรงก็น้อมรับไว้เนาะ ถ้าไม่ตรงก็ถือว่าดูเป็นความบันเทิง ดูว่าเป็นแนวทาง guideline ให้ชีวิตอะไรอย่างนี้เนาะ เอิ่ม ยังไงก็ฝากกด subscribe ไลค์ แชร์ด้วยนะคะ ถ้า ถ้าถูกอกถูกใจก็ให้ Super Thanks ด้วยก็ได้ค่ะ เอ่อ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ชาวราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภในช่วงเดือนนี้นะคะ ใบแรกก็เปิดมาก็เจอความวุ่นวายเลยเนาะ สถานการณ์ช่วงนี้อาจจะมีความวุ่นวายหรือขัดแย้งกับคนอื่นๆนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ไม่ได้ขัดแย้งกับคนอื่นๆหรอกค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นมันขัดแย้งกับตัวเองหรือเปล่าทั้งแนวทางความคิดนะคะ แล้วก็ ติดขัดเพราะคนอื่นสร้างปัญหาไว้ แต่ว่า แต่ท่านก็ได้ไพ่ใบนี้เนาะ ได้ไพ่รื่นเริงแล้วก็ได้ไพ่เงินด้วยเนาะ จริงๆช่วงนี้ถือว่าการเงินดีนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะดูวุ่นวายสักหน่อยเนาะ แต่ข้อดีก็คือท่านเป็นคนกล้าได้กล้าเสียเนาะ ลุยแหลกในทุกสถานการณ์ และก็เป็นนักเคลื่อนไหวที่มีจุดยืนเป็นของตัวเองอย่างชัดเจนค่ะ อืม แต่ไพ่เนี่ย มันอาจจะหมายถึงท่านมีความขัดแย้งในตัวเองด้วยหรือเปล่า อย่างเช่น การงานการเงินก็ดี แต่ทำไมเราอยากเปลี่ยนงาน หรือเพราะงานนี้คนวุ่นวาย คนเยอะ คนแยะ อะไรก็ไม่รู้ ก็เลย เอ่อ อยากเปลี่ยนงานหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ขัดแย้งโดย แต่เงินมันก็ดีอยู่นะงานนี้ แต่ทำไมเราถึงแบบจะต้องเปลี่ยนงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คราวนี้ เอ่อ ท่านอาจจะมีเกณฑ์การ การวางแผนทางธุรกิจเนาะ การ การลงทุนด้วยเงินก้อนใหญ่ เอ่อ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะ มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็อาจจะเป็นได้นะคะ เพราะว่าท่านได้ไพ่ใบนี้ เหรียญมาเต็มเนาะ เอ่อ การจัดวางระเบียบชีวิตแบบแผนเนาะ การพบปะกับคนจำนวนมากก็เป็นได้นะคะ เพื่อ วางรากฐานผลประโยชน์ทางด้านการเงินของท่านเอง ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือว่า เอ่อ ธุรกิจหรือว่างานประจำ ท่านก็อาจจะได้เกณฑ์นั้นนะคะ เอิ่ม หรืออีกอย่างก็ท่านอาจจะได้ connection เพิ่มเนาะ ก็เลยวุ่นวายแบบกำลังวุ่นวายอยู่กับการ การหา connection เนาะ การพบปะ พบปะผู้คนเนาะ การหา connection อะไรอย่างนี้เนาะ เอ่อ ก็อาจจะเป็นได้นะคะ เพราะว่าในไพ่การงานนะคะ ท่านได้ไพ่ใบนี้เนาะ แสดงว่าสถานการณ์การปัจจุบันดีอยู่แล้ว แต่ท่านกำลังมองหาการขยับขยาย การทำงานให้ดีขึ้น หาอาจจะหางานเสริมงานพิเศษเพื่อให้การเงินโฟลว์ขึ้น หรือเพื่อหาประสบการณ์ชีวิตให้กับตัวเองก็เป็นได้นะคะ อืม เพราะไพ่ใบนี้หมายถึงท่านคิดถึงอนาคตอยู่วางแผนอยู่แต่ยังไม่ทำนะคะ คือเริ่มจากวางแผนก่อนเนาะ ยังไม่ทำก็สถานการณ์ก็ ท่านอาจจะเนี่ยเหมือนที่บอกคือท่านอาจจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันเนาะ เอ่อมีงานหลายงานเข้ามาพร้อมกัน อาจจะเป็นงานเสริมงานพิเศษงาน งานราชงานหลวงอะไรอย่างนี้ <laughs> อาจจะได้เงินเยอะขึ้น เพราะว่าท่านได้ไพ่สิบเหรียญเนาะ และงานที่ท่านคิดเนี่ย อาจจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยเนาะเพราะว่าท่านได้ไพ่เดทเนาะในส่วนของการเงิน แสดงว่าการค้าขายลงทุนท่านก็อาจจะคิดถึงเดทเพราะว่า เดทถ้ามาพร้อมกับใบนี้เนาะ แสดงว่าท่านกำลังคิดถึงเรื่องเงินอยู่เนาะถ้าเดทมาพร้อมกับเหรียญเนาะเหรียญซึ่งเป็นสิบเหรียญเกี่ยวกับเงินมาเต็มนะคะอะไรประมาณนี้ ซึ่งการเงินของท่านก็อาจจะได้โฟลว์นะอาจจะไม่ได้ต้องตกใจเหมือนไพ่หน้าเดทมีการสะดุดนะ เพราะว่าไพ่โดยรวมของท่านถือว่าดีนะเรื่องเงินเนาะงานอาจจะวุ่นวายอาจจะมองหาอนาคตแต่เงินก็คือดี ในส่วนของความรักเนาะเอาสำหรับ คนมีคู่หรือคนมีแฟนแล้วนะคะก็จะมักจะเรียบๆเรื่อยๆเนาะได้ The Magician ไม่ค่อยมีเวลาให้กันมากเพราะว่ามัวแต่ไป ไปงาน ไปงานเฉลิมฉลองไปหาเงินอยู่อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นคนที่ยังไม่ค่อยลงตัวเรื่องความรักก็ ก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจกันเนาะเพราะว่า จริงๆไพ่ใบนี้หมายถึงว่า คนที่ท่านคุยด้วยหรือว่าหรือว่าตัวท่านเองอะแบบอยากจะเลือกคนที่เหมาะสมจริงๆเพื่อมาเป็น คู่ครองหรืออยากถ้าจะตัดสินใจคบแต่ตอนนี้ยังไม่ตัดสินใจคบเพราะว่าเลือกอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วท่านก็อาจจะมีสิทธิ์เลือกได้หลายคนด้วย ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นตัวท่านหรืออาจจะเป็นอีกฝ่ายก็เป็นได้นะคะ เราไม่ได้เสี้ยมนะคะแต่เราบอกเฉยๆว่าไพ่มันออกมาแบบนี้ ในช่วงในสำหรับคนโสดก็จะคล้ายๆกันกับคนที่มีคู่มี มีคู่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ รวมไปถึงคนมีคู่ด้วยก็อาจจะมีโอกาสแบบเหมือนเปิดโอกาสคุยไปเรื่อยๆเพราะว่า The Magician คือเขาเปิดไปเรื่อยๆอะค่ะเขาเป็นนักมายากล <laughs> เขาก็จะเปิดไปเรื่อยๆว่าแบบ ยังไม่ลงตัวเนาะถ้าถามถึงว่าความรักสมหวังไหมคือก็คือยังไม่ลงตัวในช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ เอ่อ ถ้าคนมีคู่แล้วก็ อืม หาเงินน่ะ เน้นหาเงินน่ะ อืม อะไรประมาณนี้ ช่วงนี้จะยังไม่เนาะ แต่สำหรับสุขภาพนะคะ ท่านได้ไม่ค่อยดีเนาะ อาจจะ ระวังโรคบ้านหมุนทำงานเยอะเนาะ คนป่วยก็ ก็ยังไม่หายขาดหรอก ก็จะวนๆเวียนๆอยู่แบบนี้เนาะ อาจจะเป็นโรคที่เรื้อรัง แล้วก็ระวังเรื่องอากาศนะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าอยู่ข้างนอกก็ ใส่แมสด้วยเนาะ แล้วก็อาจจะอาจจะทำงานเยอะก็เลยปวดตามข้อ หรือเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมเนาะที่เราเป็นกันก็ให้ระวังสุขภาพไว้ อืม อันนี้เราอ่านไพ่ตามที่ไพ่ออกมาเนาะทั้งหมดให้ท่านได้ดูแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวเราขอจบคลิปคำทำนายเพียงแค่นี้ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ด้านล่างนะคะ เพิ่มได้นะคะ ช่องเราให้ท่าน เจ้าชะตาทุกท่านเลือกไพ่เองค่ะ ยังไงก็ฝากกด subscribe ไลค์ แชร์นะคะ ถ้าขอบคุณมากๆก็ Super Thanks ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป